Sorry, excuse me, can you tell me how to get to Khao San Road? เออเออเออซวยแล้วเดินหนีก่อนนะ พูดไม่ได้อะกลัวใช่ไหมล่ะคะ เวลาที่ฝอเนี่ยพุ่งเข้ามาถามทางเรา โอ๊ยสั่น ตื่นเต้น กลัวใช้ศัพท์ไม่ถูก กลัวใช้ศัพท์ผิด กลัวฟังไม่ออก กลัวพูดออกไปแล้วเขาไม่เข้าใจ เดินหนีดีกว่า
แม่คะ แต่ตอนนี้เนี่ยประเทศยังปิดอยู่เลยนะคะ ไม่มีฝรั่งมาละค่ะ
โอ้ยไม่ต้องรอหรอกค่ะ เปิดประเทศเมื่อไหร่ฝรั่งเททะลักเข้ามา เราพร้อมจับ เอ้ยไม่ใช่ พร้อมพูดภาษาอังกฤษได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คอร์สสนทนาสไตล์สายฝอ Rising Star ตอบโจทย์ไม่ต้องวิ่งหนีฝรั่งไม่ต้องกลัวฝรั่งอีกต่อไป ราคาปกติ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะคนที่โชคดีผ่านมาเจอคลิปนี้เท่านั้น เพียง สิบห้า คนแรกได้ไปเลยในราคาพิเศษสุดๆ เก้าร้อย บาทเท่านั้น ถ้าเกิดว่ากลัวไม่ทันเนี่ย รีบ inbox ไปบอกแอดมินใน Facebook English Natvaravik ก่อนจะเต็มนะจ๊ะ การบอกทางฝรั่งในฉบับง่าย คนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นำไปใช้ได้ It's very near มันใกล้ตรงนี้มากเลยค่ะ You can walk there คุณสามารถเดินไปที่นั่นได้ค่ะ ที่หมายของคุณ Turn right เลี้ยวขวาค่ะ Turn left เลี้ยวซ้ายค่ะ Two stop at ก็คือว่าไปหยุดที่นี่นะคะ Two stop at แล้วตามด้วยสถานที่ It's opposite แล้วตามด้วยสถานที่ อ๋อ มันอยู่ตรงข้ามสถานที่ที่หมายปลายทางของเขา It's opposite แล้วตามด้วยสถานที่นั้นๆ It's too far to walk อุ้ยมันไกลเกินไปกว่าที่จะเดินไปได้อะค่ะ It's three stops from here ประมาณ สาม ป้ายจากตรงนี้ค่ะ สมมุติว่าฝอมาถามทางแล้วไงต่อแล้วไงต่อ อ๋อ จากตรงนี้นะคะ go straight ahead till you get to the traffic light ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะเจอไฟแดงอะค่ะ ถ้าเกิดฝอมาถามว่ามันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เหรอคะในการเดินไปถึงตรงนั้น It will take you แล้วตามด้วยนาทีหรือเวลาระยะเวลาที่จะต้องเดินไปตรงนั้น ยกตัวอย่างเช่น It will take you five minutes to walk there มันจะใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีที่จะเดินไปถึงสถานที่ที่คุณจะไปอะค่ะ เออเอาอย่างนี้นะคะ I can write the address for you เออเดี๋ยวฉันเขียนที่อยู่ให้คุณนะคะ I ถ้าเกิดมาคนเดียวนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยู่กับเพื่อน we can show you where it is พาไปเลย โอ้ย มันนี่ค่ะ ฉัน หรือว่าจะกินร่วมกัน เอ้ย ไม่ใช่ หรือว่าจะเดินไปด้วยกันสองคน เดี๋ยวพวกเราพาไปค่ะ <laughs> ว่าอยู่ที่ไหน เดี๋ยวฉันพาไปได้อีกประโยคนึงค่ะ I can take you to the แล้วตามด้วยชื่อโรงแรมก็ได้อะไรอย่างเงี้ย I can take you to the A B C Hotel โอ้ยเดี๋ยวฉันพาคุณไปค่ะ โรงแรมนี้โรงแรมนั้นใช่ไหมคะสมมติว่านางเนี่ยเอาแผนที่มาให้ แล้วก็แบบอะไรใดๆอยู่ที่ไหนใดๆ Oh I ถ้าอยู่คนเดียวหรือถ้าอยู่กับเพื่อน we can show you where it is on the map ฉันหรือว่าพวกเราเนี่ยสามารถเดี๋ยวบอกให้ว่ามันอยู่ตรงไหนบนแผนที่อะค่ะ ใครพร้อมบอกทางฝอ <laughs> ขอรูปหัวใจหน่อยค่ะ